Honda accord 2.4el vtec เกียร์ออโต้ปี 2012 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 289,000 บาทเท่านั้นค่ะ ติดฟิล์มดำเรียบร้อยแล้วค่ะ เครื่องแรงขับดีมากๆเลยค่ะ ติดฟิล์มดำเรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้ามี memory 2 จุด กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock กุญแจรีโมท แอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอลเครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ หรูหราดูดีมากๆเลย ฟรีดาวน์อีกต่างหากค่ะคันนี้ ส่งเดือนละ 7,000 บาท คนซื้อได้รับรวมที่ 14,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ด้านหลังกว้างนั่งสบายมากๆเลยนะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะ เย็นทั่วถึงเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ รถสภาพดีจริงๆค่ะ พร้อมใช้งานค่ะ เครื่องยนต์ vtec 2.4 cc ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า @amp10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ